สิ่งที่ต่อไปคือเอ่อใส่ชุด ประจำชาติเดินเล่นนะครับ อยากใส่ชุดประจำชาติเดินกับครอบครัวนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ใส่ชุดประจำชาตินะครับที่อ่าเมื่อผมอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะเป็นผมไม่ได้แต่งกับอ่า คนไทยเลยนะครับ <laughs> ผมคิดว่าอ่าเจ้าใส่ชุดก็ก็พอแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็อยากให้อ่า อยากให้ลูกสาวเอ่อใส่ชุดแบบนี้นะครับก็เอ่อแต่ผมยังไม่รู้ว่าอ่า ที่ประเทศไทยจะมีร้านให้เช่าชุดสำหรับเด็กๆหรือเปล่านะครับ น่าจะมีใช่ไหมครับผม ตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่จังหวัดเกียวโตนะครับ ก็ผมเอ่อนักท่องเที่ยวทางๆนะครับ ก็เอ่อใส่ชุดกิโมโนนะครับ แล้วก็เอ่อเดินเล่นไปแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ผมเข้าใจเลยครับว่าทำไมทุกคนนะครับก็อยากใส่ชุดเอ่อประจำชาตินะครับ แล้วก็สนุกสนานบรรยากาศประเทศนั้นนะครับ ผมอยากใส่ชุดประจำชาติ แล้วก็เดินเล่นในวัดประเทศไทยนะครับ